วันนี้ตื่นสาย นะครับ เอ่อเพราะเมื่อคืนช่วงประมาณสักตีสามครึ่ง ของที่นี่นะครับ ฝนตกนะครับ ผมก็เลยตื่นมาเก็บผ้านิดหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยกว่าจะหลับก็นานเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็เลยตื่นสายนิดหน่อย วันนี้ก็คงจะนอน อาบแดดอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวก็อาบแดดอยู่แถวๆนี้แล้วกัน นะครับ ก็ นอนอาบแดดหน้าบ้านนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจเดินไปตรงชายหาด แล้วก็ตรงบ้านมุมที่ อาบเมื่อวานนี้ วันนี้มีเจ้าของมาแล้ว วันนี้ก็นอนอาบหน้าบ้านแม่งเลย สบายสบาย ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ นะครับ พวกรัสเซียออกไป ดำน้ำ นะครับ เหลือแค่ผมแล้วก็ มีสวิตเซอร์แลนด์อีกสองครอบครัว ก็กลับมาเงียบเหมือนเดิม ก็ ดีมาก สบายมาก ชื่นใจกลับมาสงบแล้ว เที่ยงแล้วครับ ไป กินข้าวกันดีกว่า วันนี้มีสวิตเซอร์แลนด์สองคนเขากำลังจะกลับแล้ว นะครับ เหลือแค่ครอบครัวสวิตเซอร์แลนด์กับลูกอีกสาม แล้วก็ รัสเซียสิบสี่ ผมอีกหนึ่งคน นะครับ ก็หวังว่า จะสงบ พวกเขาโคตรโชคดีอ่ะ เพราะเขามาก่อน อยู่กันแค่สองคนนานมาก จนกว่าผมมาอยู่กันแค่สามคน สักพักก็มีสวิตเซอร์แลนด์ จนกระทั่งรัสเซียมา ลองดูวิวจากหน้าที่กินข้าวบ้าง นะครับ ฝั่งนู้นก็คือห้องพักใช่ไหมครับ ด้านหลังนี้ก็คือทะเล สวยมาก แล้วก็ขวามือของเราก็คือ ห้องพัก เอ้ย ห้องทานอาหารนะครับผม ว้าว nice อาหารวันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นผัดผัก มองเห็นหรือเปล่า แล้วก็ไข่ราดซอส ไข่ต้มราดซอสนะครับ เขาทำแบบนี้มาสองรอบแล้ว ก็อร่อยดีนะ ไม่ติด เอ่อ โอเค งั้นขอกินข้าวก่อนนะครับ นี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของที่นี่นะครับผม ให้ดู ตอนนี้นะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ อากาศยังดีอยู่ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกซะละนะครับ ก็กลับมานอนหน้าห้อง แบบไม่ต้องทำอะไรอีกครั้งนะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ที่นี่สวยมากอ่ะ อยากให้ทุกคนมา แต่สำหรับคนที่ชอบฟีลเงียบๆนะครับ ก็เหมาะมากนะครับ ที่จะมาอยู่นิ่งๆ นอนหายใจทิ้ง หรือว่าออกไปดำน้ำนะครับ เพราะที่ดำน้ำสวยมากด้วยนะครับ เดี๋ยวขอชิลต่อสักนิดนึงก่อนเนาะ บ๊ายบาย อยู่ๆนะครับฝนก็ตกจนได้ ตามพยากรณ์หลังจากฝนตกนะครับ บรรยากาศก็กลับมาสวยเหมือนเดิมน้ำก็ใสเหมือนเดิม เหมือนฝนกำลังจะตกอีกรอบนะครับ ต้องปิดม่านก่อน ก็คงเข้าบ้านแล้ว วันนี้ ตอนนี้ลมแรงมาก ก็ ฟ้าร้องด้วย นะครับ น่าจะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน งั้นฝันดีนะครับ บ๊ายบาย ต้องนอนละ